สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับตั้มกันแดดนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเปิด เอ็ม ซี เอ แล้วก็ โอ ซี เอ กันนะครับผม ก็จะมี เอ็ม ซี เอ นะครับ อ่า ยี่สิบ สามสิบสี่ เล่มนะครับ แล้วก็ โอ ซี เอ เก้าสิบสี่ นะครับ เอาละครับผม แล้วมาถึงการ์ดโอลอัมการ์ดแล้วนะครับผม ผมจะเปิด อ่า หกสิบ อันแรกก่อนนะครับผม อ่า จะได้อะไรนะครับ มาที่หนึ่งมา โอ้โห เลดี้ โอ้โห การ์ด มาที่สองครับ ชอนชอน สาม พาสน่า ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ การ์ดกบ คอนดอร์ ไฟล็อก โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ไฟล็อกนี่ก็มีราคาอยู่นะอย่างต่ำก็มาเจ็ดแปดเอ็มมั้ง โกเลมครับผม หมา หมาแดง ฮาโฮ อ่า การมดนะครับ ฟิลปิโก้ ฮันเตอร์ไฟ เฮลวิน อะไรเนี่ย เวิร์มเทล ทีบักเอนะครับผม สตีเวนชอน โอ้ การไอ้นี่มันคนละอย่างนี่หว่า พิกกี้เอนะครับ โอ้โห การทั้งคราว ซ้ำครับผม พิกกี้เอ เออ การขาวแดง ซ้ำนะครับ เออ การ์ดหัวแดง มาดุก ซ้ำอีกแล้วครับผม คนดอซ้ำนะครับ การ์ด โอ้โห พี่หมีดำ ไม้แดง ซ้ำอีกแล้วครับผม พิกกี้เอก ซ้ำบ่อยมาก เอ่อ จักรแต เอ้ย ไม่ใช่จักรแตน แมงสาบ ปิโกปิโก้ ล็อกเกอร์ เอ่อ ฮันเน็ตนะครับ เบบี้เรียวพาด เอ่อ การคนคุกเสื้อลาย พิกกี้ดอบ ซ้ำอีกแล้วผม การหนอนซ้ำอีกแล้ว ทิปบัก โอ้โหหมี การ์ดพิกกี้เอกซ้ำอีกแล้วครับ หมาป่า น้ำตาล โอ้โห คิมมี่ การ์ดกุ้งนะครับ โอ้โห โอ้โห การมด ตรงนี้ไม่มีราคาแล้วนะผมว่า อะไรอ่ะ อ๋อ คูเซอร์ การซ้ำนะครับ การมังกร เอ พี ซ้ำครับชอนชอน การอะไรอ่ะ อ๋อ ใส่กระโล่ คาโฮซ้ำครับผม คอนดอร์ซ้ำอีกแล้วครับ อ่า พิกแม่พิกแมนนะครับ การ์ดไม้เน่า ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว อ๋อ หมดแล้วนะครับผม แหม ซ้ำเฉย เอาว่าเด่นๆรอบนี้ก็จะมี อืม พาสน่านะครับผม มีไฟหลอกนะครับ มีโกเลม ก็มีแค่นี้นะครับ ไฟฮันเตอร์ไฟอันหนึ่ง ก็จะมีแค่นี้ ที่จะ ที่จะดีๆนะผมว่า โอเค เสือขาวมากรอน พอไหมเนี่ย พังพอไหมเนี่ย ไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร อืม เหลืออีกสามสิบสี่เล่มนะครับผม มาครับผมต่อนะ ต่อจากตรงนี้นะครับผม ช่องนี้นะ การ์ดกบนะครับ เออ การ์ดอะไรเนี่ย แมกมาลิง เอ่อ การ์ดเต่า ปิกกี้ การ์ดหนูนะครับ แมงสาบอีกแล้ว เห็ด การ์ดแอด โอ้โห การ์ดนี่แก สตีลชอน อะไรอะ อ๋อ การ์ดอะไรก็ไม่รู้ การ์ดนี่แกไอ้หมีดำสามครับผม ปิกกี้เอก โฮลิ่งครับ ล็อกเกอร์ครับผม โอ้โห สามครับ ชิปบักเอก ปิกกี้เอกซ้ำ สเน็ก ทินนี่แบร์ เออ โอ้โห วอร์มเทล การ์ดคริ ทิปบักเอกนะครับผมซ้ำ เอ่อ โคบอล บัตเตอร์ไฟ โอ้โห การ์ดอะไรเนี่ย บัดดี้ เดวิล การ์ด มังกรแดง การ์ดโฮส โอ้โห การ์ดหิน ชอนชอน สุดท้ายครับผม เป็นการ์ดหมาน้ำตาล เอ้ย หมา หมาน้ำเงิน หมาน้ำตาล เอาละ เดี๋ยวผมเคลียร์ช่องก่อนนะครับผม แล้วผม ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม ซี เอ นะครับผม เอ็ม ซี เอ แล้วก็กล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะขั้นด้วยกล่องแล้วกัน ด้วยกล่องไอ้นี่ก่อนนะครับ กล่อง เอ่อ กล่องดันทอยกันนะครับผม ผมเปิดกล่องสมบัติมาแล้วมันได้นี่มานะครับ เปิดมา โอ้โห ฮอตที สวิต เฮ้ย โอ ซี เอ โอเค เปิด โอ้โห ได้เรโนติกนะครับ สุดยอดไปเลย ซี อ่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ฮีโร่นะครับ กล่องฮีโร่ ปั๊บ โอ้โห ได้ดอกเหลือง พิษ โอ้โห ดับเบิลยู อี โอ้โห ตะกร้า วีสิบ โอเค เกลือ ต่อไปเป็น เอ็ม ซี เอ นะครับผม เอาละ ไปแรกจะเป็นอะไรครับ ป๊าบ อะไรอะ โอ้โห ป๊าบ ไปที่สอง การ์ดดาบนะครับ ใบที่สามเป็นกระต่าย มิวไทดากอนนะครับผม แหม ดูจะไม่มาซะแล้ว แล้วก็ไฟนะครับ โอบารอนนะครับผม เอ่อลีเดอร์โคโบลีเดอร์นะครับผม เป็น เอ่อมาสเตอร์ มาสเตอร์โปลิง เป็น อืมโมแหกห้า ดีคริส เอ จี ไอ โอ้โหวิไทนากอนอีกแล้ว นี่มันเป็นอะไรกับวิไทนากอนมาเนี่ย เอาเข้าใหม่เลยสิเอาเชื่อ เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย เอาครับเรามาต่อเลยเนี่ยนะครับ ออกเข้าใหม่มาน่าจะดีขึ้นนะ ป้าเป็น อะไรเนี่ยโอ้โหการ์ด ฮิวเลเวลห้าเมื่อเมื่อโจมตี physical damage โอบารอนนะครับผมซ้ำ โอ้โหชอบชอบ โอ้โหการ์ดกบ ซ้ำกันนะครับผม เฮ้ยซ้ำสองใบเหรอโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วก็ไฟ ซ้ำอีกแล้ว โอ้โหเราจะซ้ำเยอะเนี่ย ซ้ำอีกโอ้โหสี่ใบเลยเหรอรอบเนี้ย อะไรเนี่ย เอาเข้าใหม่สิ ซ้ำอีกแล้วมาสเตอร์ลิง มิวไทดากอน หมาป่า เหลือสิบสองเล่ม โอ้โหซ้ำอีกปะเนี่ยไม่เหลืออะไรล่ะ โคบอลลีเดอร์ซ้ำอีกแล้วครับ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำ โอ้โหมีโมไลท์ ซ้ำอีกแล้ว อันนี้นะอันนี้เออ เออ นี่ซ้ำนี้ โอ้โหแล้วห้าเล่มนะครับ การอะไรอะ ดาบ ขนาดเล็กลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ defense หนึ่ง การนี้อีกแล้ว นี่อีกแล้ว สามเล่มนะครับ โอเคหมดจบ โอ้โหครบเลยนะการดาบนี่ทั้งขนาดใหญ่ยี่สิบห้า ขนาดเล็กยี่สิบห้ามีขนาดกลางด้วยใช่ไหมผมเห็นใช้ไม่ผิด นี่ขนาดกลางครบเลยใหญ่เล็กกลาง นี่มันซีรีส์เอาแบบว่า เอาไปรวมกันได้ป่ะผสมรวมกันอะ ให้มันเป็นแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยการทุกขนาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้สามใบเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย แล้วผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ เปิด เอ็ม ซี เอ นะครับผมทั้งหมดก็ เก้าสิบสี่ นะครับ โอ ซี เอ เก้าสิบสี่ นะครับ เอ็ม ซี เอ สามสิบสี่ เล่มนะครับผม มูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวไปเราไปดูเลยครับว่าผมที่ผมเปิดได้มาเนี่ยมันจะขายได้เท่าไหร่นะครับผม เอาแล้วครับผมเราก็อยู่ที่ ตลาดพอนเทล่านะครับผมเรามาดูราคาการ์ดกันดีกว่าครับที่ผมได้มานะครับจะมีอะไรบ้าง อ๋อเรื่องแรกนะครับที่ผมคิดว่ามีราคานะครับก็จะเป็น Hunter File นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคา Hunter File กันเลยครับว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวไฟใบละ สาม เอ็ม ห้า นะครับผมผมตีเลย สาม เอ็ม นะครับ ผมจะขายที่ สาม เอ็ม นะครับ Hunter File นะครับ ใบที่สองก็จะเป็น Tiny Bear นะครับผม Tiny Bear Tiny Bear นะครับ อยู่ที่ สอง เอ็ม นะครับ สอง เอ็ม ห้า ผมก็จะขาย สอง เอ็ม นะครับผม เอาละต่อไปก็จะเป็นตัว เอ่อ ตัวนี้ตัวมดฮอกกิ้งแล้วหนึ่งจะใช้ได้หรือเปล่า ไอ L L E สอง เอ็ม นะครับผม จริงๆก็น่าจะ เอ็ม ห้า นะถ้าจะออกนะครับ เอ็ม ห้า ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> กราฟมาดุนะครับผม สาม เอ็ม สาม นะครับผมทันเตอร์ไฟไปแล้ว ไฟล็อกนะครับผม ดูไฟล็อกก่อน ไฟล็อกนะครับผม โอเค ที่ สิบห้า เอ็ม นะครับ ไฟล็อกนี่น่าจะได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับผม ไฟล็อก สิบห้า เอ็ม นะครับผม ก็เป็นโกเลมนะครับ เอ่อ สอง เอ็ม นะครับ โกเลมที่ สอง เอ็ม นะครับผม เอ่อ ภาสนานะครับผม แปด เอ็ม นะครับ สูงสุดอยู่ที่ แปด แปดจุดห้า นะครับ แต่ผมจะขายประมาณ แปด เอ็ม นะครับ ผมจะขาย เอาละครับผม ก็จะมีตัวการ์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูมอนสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นการ์ดตัวนี้จะมีใครขายไหม C U I T O หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ก็ช่างมันนะครับผม อาจจะขายไม่ออกนะ ตั้งไปก็เท่านั้นนะครับ โอเค การ์ดอีกอันนะครับ ขนาดเล็กลงนะครับผม โอ้โห อยู่ที่ เก้าแสน นะครับ <laughs> มาดูขนาดกลางกันบ้างครับ นี่ อันนี้ขนาดกลาง R E T O O T H สอง เอ็ม นะครับ สอง เอ็ม สอง เอ็ม ห้า นะครับ ก็ประมาณ สอง เอ็ม ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าขาดทุนหรือเปล่านะครับ โอ ซี เอ ราคาอยู่ที่ สอง สองแสนห้า นะครับ ต่อเล่มนะครับ นี่คือราคาขายทั่วไปนะครับผม เอาละครับผม สองแสนห้า นะครับ คูณนะครับผม เก้าสิบสี่ เล่มนะครับผม ทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านนะครับผม ยี่สิบสามล้านนะครับ ยี่สิบสามล้านห้าแสนนะครับผม แล้วก็ตัว เอ็ม ซี เอ นะครับผม เอ่อ เก้าแสนนะครับผม เล่มละเก้าแสนนะครับ เอ็ม ซี เอ ประมาณเก้าแสนนะครับ คูณ ผมมีสามสิบสี่เล่มนะครับผม อ่า สามสิบล้านหกแสนนะครับผม รวมทั้งหมดแล้วก็เป็น ห้าสิบสี่ล้านนะครับผม ถ้าผมขายเนี่ย เอ็ม ซี เอ กับ โอ ซี เอ ทั้งหมดนะครับ ผมจะได้ห้าสิบสี่ล้านนะครับ แล้วของที่ผมเปิดได้นะครับ ไฟล็อก สิบห้า เอ็ม ครับผม อ่า บวกนะครับ อ่า ตัว พัฒนานะครับ พัฒนา แปด เอ็ม นะครับผม อ่า ยี่สิบสามล้านใช่ไหมครับ อ่ะ บวกอีก อ่า ทันนี่แบนนะครับ สอง เอ็ม นะครับ อ่า บวกกับไอ้นี่ครับผม เอ่อ การ์ดไอ้เนี่ย ฮันเตอร์ไฟนะครับ ฮันเตอร์ไฟ สาม เอ็ม นะครับ อ่า ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับ แล้วก็บวกอีก เจ้าตัวบาดุกนะครับ บาดุก สาม เอ็ม นะครับ สามสิบเอ็ด เอ็ม เองนะตอนนี้ ตัวนี้ประมาณ สอง เอ็ม แต่ผมคิดว่ามันก็คงขายไม่ออกหรอก ก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดมันนะครับ โกเลมนะครับ โกเลมที่เห็นเมื่อกี้ สอง เอ็ม นะครับผม อ่ะ บวก สอง เอ็ม นะครับ อ่า <laughs> ริบหรี่จริงๆ รถไฟมาดุก โอเค การ์ดเราครบแล้วนะ อันอื่นก็คงจะไม่มีราคานะครับ อ่า นี่ด้วย บารอนด้วย อ่า ดูบารอนหน่อยสิ เท่าไหร่ เผื่อจะช่วยกู้เรามาได้นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม <laughs> โอ้โห อ่ะละผมจะบวก หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ้าวละ มีสองใบนะครับผม เออ ลืมไปว่ามีสองใบนะ สุดยอดเลย ก็เป็น สามสิบห้า เอ็ม นะครับผม รวมๆแล้วก็ประมาณ สามสิบห้า เอ็ม นะครับ ก็คืออาจจะถูกกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะตัดราคาทุกร้านนะครับผม <laughs> ยุทธนากรนะครับผม ผมว่าไม่มีราคานะครับ ก็ไม่สนใจมัน แต่ก็ไฟแล้วก็ไฟก็คงไม่มีราคานะครับ อืม โคบอลนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ มาสเตอร์ลิง Card อืม ผมไม่มีอันไหนมีราคาแล้วนะครับผมเท่าที่ดูมานะการที่เราเปิดได้ก็มีแค่นี้นะครับ ที่เปิดได้มีราคาจมแจมนะครับ สามสิบห้าล้านนะครับผม สำหรับของที่เปิดขึ้นมานะครับ ถ้าขายออกในราคานี้เนี่ยครับ ที่ผมว่าไป แต่จริงๆแล้วมันก็คงไม่ถึงแล้วครับผม การอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คงจะไม่มีราคา เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ไปก่อนนะครับผม <laughs> รู้สึกเกลือนะครับรู้สึกเค็มมากเลยนะครับ ที่หายไปนานเพราะว่าใช้เวลารวบรวมนะครับผมก็ประมาณรอบนี้ก็รวบรวมประมาณเกือบเดือนนะครับผมเกือบเกือบเดือนนะ ระดับอ่าคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาเกือบร้อยเล่มเลยนะรวมๆแล้วก็ร้อยเล่มกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะเกลืออีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารอชมดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับผม ไปแล้วบาย